แต่ว่ามันมีตลาดพวกพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาติดต่อไว้อยู่
ครับ มากครับ
หมากนี่หมากอะถ้ามันออกลูกอะมันมีของพวกเวียดนามส่งต่างประเทศได้
โอ้ส่งออกเวียดนาม
ใช่
ครับ
ถ้าคิดแล้วมันไม่ได้ทำ
ครับ
เพราะวันหนึ่งถ้าเราแก่ตัวไปใช่ไหมมันหมดแรงมันทำไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเราเริ่มคิดให้ทำเถอะนั่นคือความสุข
ครับ
มาเลี้ยง
ครับ
ไก่มาเลี้ยงมันก็กินตัวหนอนตัวด้วงหมดเราก็หมดปัญหาเรื่องด้วง
อ๋อ ไอครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับสวนเกษตรแบบ
ครับ
ผสมผสานนะครับ หรือว่าไร่นาสวนผสมนะครับ ของอีกพี่ท่านหนึ่งนะครับพิกัดนะครับก็อยู่ที่ บ้าน ดงสำราญนะครับ ตำบลโพทองอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ก็จะไปชมคลิปสวยๆสวนสวยๆนะครับ นัดนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้นัดนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเยี่ยมชมสวนสวยๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่เจ้าของสวนกันเลยนะครับ ว่าพี่มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ในการทำสวนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการจัดการระบบน้ำระบบ ที่อยู่อาศัยแบบไหนยังไงนะครับ ไปรู้จักกับพี่เขากันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ๋อพี่ชื่อกัญญาณีเสน่ห์ดีค่ะ
พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
อยู่ ตรงข้ามกับสกต
ครับ อยู่บ้านอะไรพี่ตำบลอะไรอำเภออะไร
อยู่บ้านวังสำราญตำบลโพทองอำเภอโพทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ ครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับ นัดนะครับ เกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ ก็ต้องขอให้ พี่อะไรนะครับ
พี่กันค่ะ
พี่กันเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอให้พี่กันนะครับ พาเที่ยวชมสวนเนาะ
ค่ะ
ไร่นาสวนผสมเนาะ
ค่ะ
ครับผมให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่า พี่นะครับก่อนที่จะมาสำเร็จแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ พี่มีระบบการจัดการแบบไหน อย่างไรนะครับ พี่ครับไปกันเลยพี่
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นนะขอถามก่อนครับ พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เข้าปีที่สี่ค่ะ
เข้าปีที่4แล้วเนาะ
ค่ะ เดือนกันยายนก็จะเต็มปีที่สี่
อืม ครับ
กันยายนวันที่5
อ๋อครับผมในพื้นที่ทั้งหมดนี้กี่ไร่ยังไงพี่
ตรงนี้3 ไร่ค่ะ
พื้นที่3 ไร่โอ้พอดีทำเลยเนาะ
ค่ะ
เอาพี่มีแนวคิดการทำแบบนี้ยังไงครับ ได้แนวคิดแบบนี้มายังไงพี่
แนวคิดก็ตอนเป็นเด็กก็พ่อแม่เรา
ครับ
พาทำสวนทำไร่ทำสวนแต่ทีนี้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ เพราะคนเราแก่ตัวมามันก็ต้องกลับมาบ้านมาดูแลพ่อแม่ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละก็เลยกลับมาแต่ก่อนปลูกยูคาไม่ได้ดูพื้นที่ตรงนี้นานแล้ว
ครับ
เป็น10-20 ปีแล้ว
โอ
เพิ่ง้มาฟื้นฟูได้3-4 ปี
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้
ครับแล้วทีนี้พี่ทำไมมีแนวคิด ที่จะปลูกแบบผสมผสานแบบนี้ล่ะครับพี่
ปลูกกันเล่นๆเอาไว้ญาติพี่น้องกิน
อ๋อก็คือ ปลูกเล่นๆไว้
<laughs>
<laughs> แล้วก็เลยเป็นผลพลอยได้ทั้งหมด
ใช่ ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนพ่อแม่เราเคยพาทำการเกษตร
อืม ครับผม
ไร่นาสวนผสม
ครับ
พอแกมีลูก5 คน 5 คนแล้วทีนี้ส่งลูกเรียนเสาร์อาทิตย์ต้องให้ลูกทำเกษตร
ครับ ครับ
ทำสวนทำปลูกแตงโมปลูกอะไรเพราะว่าลูกเรียนหนังสือ
อ๋อ ปลูกฝังกันมา
ใช่ทีนี้โตขึ้นมาลูกก็รับราชการกันไปหมดไง
ครับ
ก็เลย ทีนี้ก็แยกกันไปคนละทิศละทางก็เพิ่งมาดูที่
ครับ
ย้ายไป 10-20 ปีแล้วเพิ่งพากันได้กลับมาดูที่
โอ้ ครับ
ค่ะ
เอา พื้นที่ที่นี่มันเป็นดินอะไรยังไงพี่
ดินร่วนดินร่วนปนทรายนี่แหละ
เป็นดินร่วนปนทรายใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้พอเรามาปรับปรุงอันนี้เป็นบ่อปลา
อ๋อครับ
<laughs>
อันนี้คือเป็นพี่ทำเป็นบ่อปลาไว้ในร่อง
ใช่บ่อปลานี้เอาไว้เวลา เรากินกัน
ครับ
ญาติพี่น้องมาเที่ยวมีหอยมีปูมีปลาก็ปล่อยลงนี่แหละ
อ๋อปลาอะไรพี่
ปลาตะเพียนปลานิล ปลาหมอ
อันนี้เราปูผ้ายางใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เอ้าทำไมต้องปูล่ะครับ
ปูเพราะว่าถ้างั้นน้ำมันลงดินมันน้ำมันจะไม่อยู่มันซึมเพราะเราเป็นดินทราย
มันซึม เอ้าทำไม ผมเห็นพี่ทำไว้เป็นร่องร่องร่องทุกร่องเลยคือสาเหตุ
เรา เราเอาไว้ดักน้ำเพราะของเรามันไม่อุ้มน้ำ
ครับ
เวลาน้ำมา เราต้องทำร่องไว้แล้วเวลาต่อไปรากมะพร้าวมันชนกันมันจะได้อุ้มน้ำเราจะได้ทำอย่างอื่นได้
อ๋อครับผมแล้วก็คือตามร่องนี่ผมก็เห็นพี่ปลูกพวกตะไคร้
ใช่ตะไคร้ก็
ครับ
มันทำเงินได้ไงกว่า
ต่างๆอ๋อ
ไอ้มะพร้าวเราจะออกลูกใช่ไหมไอ้ตะไคร้เราขายไป
ครับ
หลายรอบแล้ว
ครับ
วนเวียนทั้งปีทั้งชาติได้ไง
อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนนี้เราขายนี่ก็คือมีแม่ค้ามารับหรือว่าเราเอาไปขายที่ไหนพี่
เราส่งร้านอาหารที่ตลาดค่ะ
อ๋อเราเอาไปส่งเขาด้วย
ใช่ค่ะข้าวสั่ง
ตอนนี้พี่ส่งยังไงขายยังไงพี่
ถ้าขาเหลืองนี่เราก็ขายโลละ80ช่วงนี้
โอ้โห
จริงๆมัน
ราคาดีมากนะ
ถ้าที่ร้อยเอ็ดเขาขายแพงนะ
ครับ
เห็นบอกว่า130แต่นี่เรามันของเราอะไรเรา
ออกส่วนเองเลยเนาะ
ก็ร้อยสะก็ 80 บาทแต่ถ้าหน้าแล้งมันก็แพงหน่อย
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นขาแก่ขาเหลืองขาแก่มันก็อยู่ที่130
ครับ โอ้มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวกี่ปีแล้วพี่
3 ปีกว่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่า มันได้ผลหน่อย <laughs> เพราะว่ามันออกลูกเร็ว
ครับก็คือเริ่มติดดอกออกผลแล้วด้วย
เห็นไหม ใช่ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะให้มะละกอไป
อ๋ออันนี้ ครับอันนี้พี่ก็เปิดน้ำ
ไม่อันนี้น้ำโซลาร์เซลล์เรานี่แหละมันเหลือถังที่เราใช้อ่ะ
ครับ
มันเหลือมันล้นแล้วก็ต่อท่อลงมาเพื่อที่จะบำรุงต้นไม้เราในสวน
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือเราก็เปิดให้มันล้นตามร่องไปเลย
ใช่แล้วก็ใช้ไฟใช่เพราะมันไม่ได้เสียค่าไฟไง
ครับ
<laughs>
ก็คือระบบน้ำที่นี่เราใช้เป็นระบบน้ำ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์
ค่ะ
ไม่ได้
ก
ใช้ไฟฟ้า
็มีไฟฟ้าถ้าแดดอย่างนี้เราก็โซลาร์เซลล์แต่ถ้าฝนตกหรืออะไรหน่อยหน้าหนาวมันไม่มีแสงแล้วก็ไฟฟ้า
ครับ อ๋อเป็นสองระบบ
ค่ะสองระบบ
อู้ดีจังเลย โอ้
แต่ก่อนปลูกต้นไม้พวกนี้เราใช้น้ำหยด
ครับ
เนี่ยน้ำหยดมันจะรกมันไม่มีคนมาดูมันก็จะรกหน่อย
ครับ
ใครเดินผ่านมาเขาก็หัวเราะกันหมด
ครับ <laughs>
<laughs> แต่ทุกวัน
เอา ทำแรกๆนี่
<laughs>
มีใครเห็นนำอยู่บ่พี่ทางครอบครัวหรือว่าทางญาติพี่น้อง
ไม่เห็นแล้วไม่ ไอครอบครัวเรานี่ไม่เป็นไรแหละก็คือช่วยกันทำญาติพี่น้องมาก็ช่วยกันดูแล
ครับ ครับ
ช่วยกันประคบประหงมอะคิดอย่างนั้นเนี่ยแต่
ครับ
คนอื่นเขามาเห็นเขาก็หัวเราะเราแล้วว่าเรามาทำอะไรกันเอาเงินมา
ครับ
เสียเปล่าอะไรอย่างนี้แหละแต่พอตอนนี้ก็มีแต่คนมาถาม
อ๋อ ครับ
ว่าทำยังไงเพราะว่าไม้ยูคาเราเอาลงใต้ดินเลยนะ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นที่อะไรพี่
<laughs> ที่แต่ก่อนพ่อแม่พาทำไร่ทำนานี่แหละแล้วทีนี้พอเราไม่มีใครอยู่ก็ปลูกยูคาทิ้งไว้
อ๋อ อ๋อมันเป็นที่ไร่
ปลูกยูคาเสร็จปุ๊บก็เลยมารื้อยูคา ก็เอารถแมคโครมาแล้วก็เอาฝังใต้ดิน
ครับ
แล้ว
ป่านนี้ก็คงเป็นปุ้ยไปแล้วแหละ
เป็นปุ๋ยมันก็เลยงามหน่อย <laughs>
อืก็คือมันเป็นที่ไร่มาก่อน
ใช่ เป็นที่นานี่แหละแต่ว่าเรา
ครับ อ๋อเป็นที่นาแต่ว่าเราเอาไปปลูก
ใช่สมัยที่ว่าเป็นเด็กๆพ่อแม่พาปลูกข้าวมันก็งาม
ของอย่างอื่น ครับ
ได้ข้าวเยอะกินไม่หมด
ดินที่นี่มันเป็นดินอะไรล่ะพี่
ดินร่วนปนทราย
ครับเป็นดินร่วนปนทรายเนาะ
ใช่ แต่ทุกวันนี้พอเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไป
โอ้ โอ้มะพร้าวก็เริ่มติดจันออกดอกออกผลแล้วเนาะ
ออกเกือบทุกต้นแล้ว
ครับ
อันนี้พันมาจากบ้านเพล
บ้านแถวบ้านผมดำเนิน
เหรอ <laughs>
<laughs> ดำเนินราชบุรี
พันแท้พวกนี้
ครับ อืม
พวกนี้ก็จะเป็นขาเหลืองตอนนี้มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
ครับเพราะว่าพวกมะพร้าวมันก็คุมบ้างอะไรบ้างเนาะ
ใช่
แต่มันก็ไม่มีผลใช่ไหมพี่
ไม่มีผลเพราะว่าต้นไม้มันก็โตของมันไปก็เอาหมากใส่ไป
ครับ อ๋อ เอาไอ้มากนี่มันเป็น มากอะไรยังไงล่ะครับพี่
หมากมาจากชุมพรมาจากชุมพรหมากมาจากใต้
ครับ
พวกนี้จะเป็นป่าขาเหลือง
ครับ
พอดีตัดมันออกมันก็ไม่ค่อยสวยละ
ก็คือเมื่อกี้ผมเห็นแล้วก็คือมีการขุดค่าอยู่ด้วย
ใช่ใช่
โอ
ร้านอาหารสั่งเราก็เอาไปส่งเขา
้ ครับ
พอได้ค่ากับข้าววันละ 400-500
โอ้พี่พาไปดูหน่อยครับเดินไปเลยครับผม
400-500เราได้ค่ากับข้าว
ครับ ก็คือเราก็ได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ทุกวัน
ทุกวันใช่ไหม
ใช่
โอ้ดีมากเลยครับพี่
อย่างน้อยๆก็วันละ300
ครับโอ้ไม่ต้องทำงานถึงวัน
เพราะว่าที่พี่เอาวางไว้ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
อยู่ประมาณ400-500เนี่ย
ครับ
เราก็ทำงานของเราไปกว่าเราจะไปส่ง
ทำงานไม่ถึงวันได้แล้ว300
เขา เราก็ทำงานที่สวนเรา
เอามันดีกว่าทำงานรายวันด้วยนี่
ดีอยู่
<laughs>
<laughs> ดีอยู่
เอาพี่น้องนะครับท่านใดนะครับอยากจะทำแบบพี่เขานะครับก็ทำได้นะครับ พี่เขาทำได้สวยงามจริงๆครับ
เพราะว่ามันออกลูกแล้วแต่ว่าเราก็
โอ
มัน้ปีแรกเราก็ทำใจหน่อยลูกมันก็จะมีติดมั่งอะไรมั่งคือเราไม่ใช้สารเคมี
ครับ ครับ
เราปลูกแบบไม่ต้องใช้สารเคมีเลยปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกบ้านเราปุ๋ยขี้วัวบ้านเรานี่
ครับ
มันได้ผลดี
เอาแล้วทำไม พี่มีแนวทางที่ปลูกกล้วยจุ่มกับมะพร้าวอย่างนี้ล่ะครับพี่
<laughs> อันนี้ปลูกอันนี้แต่ก่อนเป็นกล้วย
ครับ
เฉยๆทีนี้พอมะพร้าวมันมีก็เลยเอามาใส่นี่ว่ามันจะเป็นร่มให้มะพร้าว
มันปลูกทีหลังอะไรมาก่อนเนี่ย
กล้วยมาก่อน
กล้วยมาก่อนใช่ไหม
มะพร้าวมาทีหลัง มันก็จะได้เป็นร่มให้มะพร้าว
แต่ทีนี้ผมว่ามะพร้าวมันจะใหญ่กว่ากล้วยแล้วเนี่ย
มะพร้าวมันใหญ่กว่านะ
อ๋อ ถึงเวลากล้วยก็ต้องลามะพร้าวซะแล้ว
เราปลูกต้นไม้เราไม่ต้องคิด เราปลูกไปเถอะ
อืม ครับ
อันไหนเราไม่พอใจเราค่อยตัดทิ้ง
อันไหนที่เราจะได้ผล
เนี่ยเห็นไหมปลูกไปเถอะเนี่ย
ครับ เราจะได้ผลอันไหนเราก็ตัดอันที่มันไม่ได้ผล
ใช่เนี่ย เหมือนต้นไม้พวกนี้เห็นไหม
ครับ
ต้นสักปลูกไปต้นไอ้พยุงไอ้ต้นไอ้ตะเคียนทอง
โอ้โห ครับ ครับ
เอาใส่ไปเดี๋ยวมันก็โตของมันเองแหละ
เอาจุดประสงค์หลักๆนี่พี่ปลูกแล้วนี่เราไปขายที่ไหนนะพี่
อู้ถ้ามันออกลูกจริงๆมันมีคนมาติดต่อเยอะแต่ในความคิดพี่ว่าจะทำร้านอาหารตรงข้างหน้าสวน
ครับ
คิดไว้นะแล้วจะทำไอติมทำน้ำขายว่าจะให้ลูกสาวคนเล็กขึ้นมาทำ
ครับ อ๋อ ตอนนี้ไอติมมะพร้าวกำลังมาแรงเนาะ
ใช่เราคือเราไม่ได้เช่าที่เขาไง
ครับมันอยู่ที่หน้าถนนอยู่แล้วเนาะ
เราถือ เราถือว่าเราได้กี่บาทช่างมัน
ทำเลได้
มันขึ้นอยู่กับฝีมือ
ครับ โอ้โหแล้วนี่เราผลิตเองด้วย
ใช่เพราะว่า
ต้นทุนนี่แทบจะไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าเรา
ใช่ เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ถือว่าเราปลูกขายข่าตะไคร้ข้างล่างเราก็มีบ่อปลาไง
มีโครงสร้างไว้แล้ว ครับ
มีบ่อปลามีข่าตะไคร้อยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อมีอีกโซนหนึ่งด้วย
มันก็เป็นที่โซนเดียวกันนี่แหละที่แปลงเดียวกันแต่
อ๋อแต่ว่าเราแยกทำเป็น
ใช่ใช่
โซนโซน
มันยังรกอยู่เดี๋ยวแถวตรงแถวนี้ก็จะทำหมดแหละแต่มันกำลังยังไม่พอ
ครับ อ๋อ
กำลังยังไม่พอก็เลยว่าค่อยๆทำไป
ครับ
ญาติพี่น้องเรามาเราก็ได้แบ่งกันไปกิน
ครับ
เหลือกินเราก็ขาย
แล้วมากนี่เราไปขายยังไงที่ไหนยังไงล่ะครับพี่
พวกมะพร้าวนี่นะมันเพิ่งออกลูกแต่ว่ามันมีตลาดพวกพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาติดต่อไว้อยู่
ครับมาก
หมากนี่หมากอะถ้ามันออกลูกอะมันมีของพวกเวียดนามส่งต่างประเทศได้ไงใช่
โอ้ส่งออก เวียดนามส่งเพื่อนบ้านเราใกล้ๆ
ใช่ ใช่เขาไปทำสีย้อมผ้าทำพวกนี้ไง
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติถ้ามันออกเยอะนะถ้ามันออกไม่เยอะเราก็ส่งที่ตลาดบ้านเรา
ส่งพื้นที่ใกล้เคียง
ใช่เพราะว่าคนกินหมากก็เยอะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม
<laughs>
เอาหลังจากเราทำไปแล้วพี่คิดว่ามันดีไหม
ดีความสุขไง
ครับ
เราอย่าไปคิดว่าเราขาดทุนเราได้กำไรอย่าไปคิด
ครับ
คิดว่าความสุข
เราได้อะไร
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้ญาติพี่น้อง
ครับ
ญาติพี่น้องเราก็มาตุ้มมาโฮมกันไง
ครับ
ทำอะไรแล้วก็
ไม่เอาเงินเหรอ
ฮะ
เอาเงินไหม
เงินเราก็ขายของนี่แหละ
<laughs> นึกว่าจะเอาแต่ความสุข
นี่แหละเราก็ขายพวกนี้แหละ
ไม่เอาเงินไปซื้อข้าวกินเลยเหรอ
เราก็พออยู่ได้ไง
<laughs> ครับ
คนเราอย่าไปอย่าดิ้นอะไรเยอะ
อื
ใช่ไหม
มครับ
เนี่ยเราก็เก็บของในสวนเรากินไป
ก็คือได้ทั้งความสุขได้ทั้งเงินได้ทั้งญาติพี่น้องอื
ใช่ญาติพี่น้องเราแก่ตัวกันหมดก็มาตุ้มมาโฮมกันเดี๋ยววันต่อไปข้างหน้า
ม ครับ เออไปบ้านคนนู้นนะคนนี้นะเนาะ
วันต่อไปข้างหน้าแล้วก็มาจิบกาแฟรวมกันไง
ครับ โอ้แนวคิดดีมากเลยครับพี่
<laughs>
เอาทำแรกๆนี่พี่คาดหวังไหมว่า มันจะออกมาสมบูรณ์ได้แบบนี้
ไม่คาดหวัง
ไม่ได้คิดอะไรละ
<laughs> ไม่ได้คิดเพราะถือว่าเราจะปรับปรุงดินเราเฉย
ครับ ก็คือเราทำทีแรกเอาปลูกไว้ก่อน
ๆปลูกไว้ก่อน
ได้ยังไงก็มันก็ต้องได้ถ้ามันไม่ได้ก็ช่างมัน
ใช่ ใช่ ใช่ปลูกไว้แต่ว่าเราก็ใส่ใจ อยู่ พอปีที่สองมะพร้าวเริ่มโตความคาดหวังมันก็เริ่มมา
อ๋อเริ่มมาคาดหวังปีที่สองแล้ว <laughs> ตอนปลูกไม่คิด
<laughs> ไม่คิดเพราะว่ามันดินมันยังไม่ได้ไง
อืม ครับ
ดินมันยังไม่ได้แล้วก็มันมาเจอหน้าแล้งด้วยไง
อืม
หน้าแล้งแล้วน้ำเราก็ยังไม่เต็มที่เพราะตอนนี้เจาะบ่อบาดาลตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
ครับ
ก็ เนี่ยตรงเลยโอ่งแดงไปนี่ก็
ครับ
หลังปีใหม่
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูกันหน่อยสิ
ลูก มันจะรกหน่อยตรงนู้น
ท้ายสวน
เพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมาทำน้ำโซลาร์เซลล์นี่แหละเดือนมกรา
อ๋อ
มาเยี่ยมชมกันได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับก็เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวนัทจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม
<laughs>
โอเคปุ๋ยที่นี่เราใช้เป็นปุ๋ยอะไรพี่
ปุ๋ยขี้วัวบ้านเรา
ขี้วัวใช่ไหม
เน
ในี่การดูแลพวกคา
ยเมื่อกี้นี่เห็ดโคนขึ้นเต็มเลยนะเนี่ย
โอ้แถวเนี้ยนะ
เห็ดโคนมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่ได้
ครับ
3-4 ตะกร้าคนแถวบ้านเขาก็ได้คนละตะกร้า2 ตะกร้าขึ้นหมดเลย
โอ้แสดงว่าคือ ไอ้พวกยูคาที่เรา ถมไปไหมพี่มีส่วนไหม
มันแต่ก่อนมันจะเป็นมันจะเห็ดมันจะออกตลอดอยู่แล้วแหละแถวนี้แต่ทีนี้พอเราตัดหญ้าทับถมทับถมทับถมกันทีนี้มันอุดมสมบูรณ์ไง
ครับ อ๋อครับผม มันก็เลยเกิดใช่ไหม
เนี่ย หญ้าพวกนี้เราตัดเดี๋ยวมันก็เน่าเน่าเน่าทับถมทับถม้ไป
โอ ยนี่น้ำไหลลงทิ้งมานี่
ใช่
อ๋อหรือว่าไปโน่นอีก
ไปนู่นก็เป็นที่ของพวกพี่นั่นแหละ
ครับ
ตรงนั้นแต่ตรงนี้มันจะเป็น
เป็นของเครือญาติพี่น้องกัน
บาดาล แต่ว่ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวที่แปลงนี้ หลังปีใหม่ก็ยกล่องทำอย่างอื่นแล้ว
ครับ โอ
ตรง้นู้น
พื้นที่พี่เขาอุดมสมบูรณ์มากครับเอ้าต้นมะพร้าวต้นนี้ทำไมดูแลเป็นพิเศษ
ย้ายมาจากตรงทำกระท่อม ตรงที่ทำกระท่อมมันติดกับต้นมะพร้าวก็เลยขุดออกมา ก็เลยมาปลูกไว้นี่
เอาเราใช้วิธีการมายังไงล่ะครับเนี่ย
ใช้ ยก ขุดเป็นต้นแล้วก็ใช้รถยกมา
ใช้มือเราเนี่ยนะขุดล้อมมา
ใช่จ้างเขา
โอ้ อ๋อ
จ้างเขา <laughs> จ้างเขาแล้วก็มาปลูกไว้เขาบอกว่ามันไม่ตายมันก็ได้ผลจริงๆ
ครับ
มันก็ไม่ตาย
มันไม่ตายแน่ๆเนาะ
มันไม่ตาย
ย้ายมานานแค่ไหนแล้วพี่
4 เดือน
อ๋อรอดแล้วครับทางนี้
4 เดือน
สภาพนี้รอดแล้ว
ใช่ว่าจะเฉาะน้ำมะพร้าวให้กินมันยังไม่
ครับ
นี่รอบหน้ามาจะได้กินอยู่รอบนี้มันยังไม่มีเนื้อ
ครับ
มันเพิ่งเป็นลูกติดลูก
เพิ่งติดลูกใช่ไหมพี่
เนี่ย
เอาแล้วพวกมะพร้าวนี่มันปกตินี่มันใช้เวลาดูแลนานแค่ไหนพี่
อันนี้เราก็ยังไม่มีประสบการณ์เนาะ
ครับ
พูดถึงว่า มันก็เป็นครั้งแรกของเรา
แต่ก็คือไปเริ่มได้ผลผลิตแล้ว
มันเพราะว่าเราก็เริ่มศึกษา
ครับ
ไปพูดตรงๆเราก็เริ่มศึกษาไปกับที่ว่าเราทำนี่แหละคือเราไม่ได้ว่าเรียนรู้มาก่อนเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าเราทำไปนี่คือ พอตอนนี้เห็นแล้ว มันเป็นยังไงล่ะมันก็ดีใจอ่ะ
ครับ มันเริ่มภูมิใจแล้ว รู้สึกยังไงบ้างล่ะครับพี่หลังจากที่ผลผลิตเราออก
ดีใจ
ดีใจ
อันดับแรกเอา ญาติพี่น้องเราได้อิ่มกันหมดแล้วเว้ยใช่ไหม <laughs>
ครับ <laughs> มันเป็นทางรอดแล้วเว้ย
ทางรอดแล้วญาติพี่น้องเราได้กินแล้ว
ครับ
เหลือกินเราก็ขายได้ นะ
ปกติเราขายยังไงพี่
เราก็ยังไม่เคยขายแต่ดูที่ท้องตลาดเขาก็ขายลูกละ20-30 บาทเลยน้ำมะพร้าวลูกมะพร้าวน้ำหอม
ครับ อืม ครับผม
แต่ถ้าเป็นผลผลิตเราก็ขายคิดว่าเราก็ ขายไม่แพงหรอกมันของเราให้เขาคนอื่นเขาได้กินของอร่อย
ครับ โอ้ครับ
คิดอย่างนี้
เราปลูกพร้อมกันทั้งหมดเลยหรือว่ายังไงพี่
พร้อมกันทั้งหมดเลยมีแต่ไอ้ต้นเล็กๆนี่คือมาเสริม
อ๋อแต่ก็คือต้นไหนมันสมบูรณ์มันก็ออกก่อนใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือมันมาเสริมเฉย
โอ้
ๆวางนี้มาทีหลังมาเสริมว่าพื้นที่มันว่าง
ครับ
เนี่ยพออันนี้มันเน่ามันก็เป็นปุ๋ยหมดเลยนี่
อ๋อก็คือ ครับตรงมุมนี้ก็เลยปลูกข่าไปเลยข่านี้เป็นข่าพันธุ์อะไรพี่
ข่าเหลือง
เป็นข่าเหลือง ไอหัวเหลืองๆผิวเหลืองๆใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแตกต่างจากข่าแดงยังไงล่ะพี่คนนิยมกว่าหรือว่ายังไงพี่
แต่ คนนิยมแล้วก็มันหอม
ครับ
เขาร้านอาหารเขาชอบไง
ครับ
มันจะต่างกันกับขาแดงเพราะเวลานั่นมันจะเราไปลวกจิ้มน้ำพริกมันจะหวาน
อื
อันนี้มาช้าเนาะพี่เอาหัวเสียบหน่อให้เขาเมื่อวาน
ม ครับ อ๋อก็คือขยายไปแบบนี้ใช่ไหมพี่
400-500อ่ะ ใช่ <laughs>
โอ้
อันนี้มาก็ขุดขุดก็ปลูกทิ้งไปเนี่ย
เวลาปลูกนี่เราลงไว้กี่หน่อยังไงล่ะพี่
ไม่ได้คิดเลยเสียบออกมาก็ใส่ไปเถอะ
มีเท่าไหร่ก็ใส่มันไปก่อน
ใส่ไปเถอะ
<laughs> อ่ะก่อนจะจากไปพี่มีแนวคิดฝากถึงผู้ที่กำลังอยากจะทำเกษตรหรือว่าผู้ที่ทำไปแล้วเจอปัญหาไหมพี่
คนที่คิดก็คนที่คิดว่าอยากทำก็ให้ลงมือทำเลย
ครับ
อย่าคิด
ครับ
ถ้าคิดแล้วมันไม่ได้ทำ
ครับ
เพราะวันหนึ่งถ้าเราแก่ตัวไปใช่ไหมมันหมดแรงมันทำไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเราเริ่มคิดให้ทำเถอะนั่นคือความสุข
ครับ
สำหรับคนที่เจอปัญหาก็ นะเราเอาใจสู้ๆไปก่อน
ครับ ครับ
ค่อยๆแก้ไป เหมือนกันกับพี่นี่แหละปัญหาก็เยอะเหมือนกันแหละแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกับ
ครับ
ถามคนที่เขารู้
ปัญหาที่เราเคยเจอมามันส่วนมากมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรพี่
เมื่อกี้ก็ด้วงกินไงนี่ด้วงกินยอดมะพร้าว
ถ้าเรื่องของมะพร้าวนี่ด้วง
ใช่
หลักๆเลยใช่ไหม
ใช่ ทีนี้เราก็เอาไก่มาเลี้ยง
ครับ
ไก่มาเลี้ยงมันก็กินตัวหนอนตัวด้วงหมดเราก็หมดปัญหาเรื่องด้วง
อ๋อ ไอ้ด้วงนี่มันเป็นด้วงแบบด้วงที่มันอยู่ในดินเนี่ยนะ
แมงกวางไหมแมงกวางที่
อ๋อครับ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 แมงกวางที่มันมีเข้าๆใช่ไหมพี่
มันอยู่ตามต้นไม้น่ะ เออ นั่นแหละ เออใช่ใช่นั่นแหละ
อื
นั่นแหละมันจะกัดนี่มันทำลายยอดมะพร้าวเรานี่โอ้โห
ม
เสียหายเยอะแยะเลยแต่ทีนี้
กัดแล้วมันตายเลยไหม
มันไม่ตายแต่ว่า
โตช้า
มันจะไม่โตเลยแหละทีนี้
ครับ
พอเราเอาไก่มาเลี้ยงมาอะไรมันก็คุ้ยกิน ศัตรูก็ไม่มีเราก็เลยไม่ต้องใช้ยา
<laughs> อ๋อเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีแล้ว
ใช่
ปัญหานั้นจบไป
ใช่
ด้วยไก่
ใช่นี่ก็มีปัญหาแค่นี้แหละที่สวนก็
ครับ
แล้วก็มามะพร้าวเมื่อกี้มันไม่ติดลูก
ครับ
เราก็ลองเอา เอาปุ๋ยขี้วัวเอาพวกนี้แหละแก้ปัญหาไอ้
ครับ
แบบ ปราชญ์ชาวบ้านเรานี่เนาะเอาเกลือหว่านตรงยอดมัน
ครับ ครับ
เออพอมารอบนี้ติด
ครับ
ลองใช้แบบว่าปราชญ์ชาวบ้านแบบว่าใครคนส่วนมากเขาก็จะว่าโอ้ทำไมใช้วิธี
อืม
ดั้งเดิมเราลองดูเพราะว่าพ่อแม่เราบอกว่าลองเอาเกลือหว่านใส่ตรงยอดมัน
ครับ ครับ โอ้
แมลงอะไรก็ไม่มีนะ
ครับ
ดีเกลือ
ถ้าเกลือเอาใส่ยอดนี่แมลงก็ไม่มี
ใช่
ด้วงก็ไม่กินแล้วด้วย
ใช่ใช่
เราเอาใส่ก้อนที่เราจะเอาไก่มาเลี้ยงหรือว่าใส่ทีหลังเอาไก่มาเลี้ยง
ใส่ก่อนใส่ก่อนแต่ว่าพูดถึงว่าด้วงที่มันอยู่ตรงต้นมะพร้าวมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันโดนเกลือเข้าไปมันตายแต่ไอ้ตรงใต้ดินอ่ะตัวหนอนมันอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อตัวด้วงเล็กขาวๆอะเนาะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
อืม
ไก่มันก็กินหมดอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ปัญหาไอ้ยอดกับพวกไอ้ เชื้อราหรือพวกอะไรที่เป็นยอดแดงๆแต่ก่อนน่ะ
ครับ
ไม่มี
ครับ
พี่ก็แปลกใจอยู่นะพูดถึงว่าเกลือมันได้ผล
ครับ
คือเราใส่อะไรไปเราก็สังเกตไง
อืม ครับ
เราสังเกตดู
แต่หลักๆนี่ก็คือพี่ใส่เกลืออย่างเดียว
ใช่
ปัญหาทุกอย่างที่เคยเป็นก็คือมันหายหมดเลย
<laughs> คน คนอื่นเขาก็ถามก็บอกแบบนี้แหละพี่ก็บอกว่า
ครับ
เขามีปัญหาอย่างนี้ไงยอดมันแดงแล้วก็พวกนี้พี่ก็บอกว่า
ยอดมันแดงๆเหี่ยวๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
พี่ก็ใส่แค่เนี้ย ใช่
อืม
อันนี้มันจะน้ำเยอะเกินแล้วนี่
ครับ
ก็บอกวิธีชาวบ้านนี่แหละพี่ก็บอกอย่างนี้แหละ
โอเค ครับ โอเคครับผม โอเคก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัทนะครับจะไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบไร่นาสวนผสมแบบนี้ที่ไหนต่อนะครับ วันนี้นะครับนัดกับพี่กันนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่กันครับ
สวัสดีค่ะค่ะ